สวัสดีครับรีวิววันนี้นะครับมาแบบแพ็คคู่นะครับเพราะว่าเรามี mouse Viper mini นะครับเมาส์ตัวจี๊ดจากค่ายงูเขียวนะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์ครับ Razer Acari นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์แบบแข็งนะครับก็นี่เป็นแพ็กเกจคร่าวๆของตัวนี้นะครับเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลของเมาส์นะครับเรื่องรูปร่างเรื่องขนาดนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาครับนั่นคือสวิตช์ของ Razer เองนะครับเป็นระบบ Optical นะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะไม่มีวันเบิ้ลนะครับส่วนแผ่นรองเมาส์นี่ครับเป็นแพ็กเกจแผ่นรองเมาส์นะครับแบบแข็งนะครับแผ่นก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีให้รูปสัมผัสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า2ตัวนี้ครับจะมีลักษณะข้อดีข้อเสียยังไงครับแกะกล่องออกมาครับ Viper Mini นะครับก็จะมีตัวเมาส์นะครับมาให้1ตัวนะครับสติกเกอร์ Razer ครับแล้วก็เป็นคู่มือคร่าวๆนะครับ เป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนะครับส่วนแผ่นรองเมาส์ครับ Razer Acari ครับมีสติกเกอร์มาให้2ดวงนะครับซึ่งเจ้า Razer Viper Mini นะครับเป็นเมาส์ตัวเล็กสุดของรุ่น Viper นะครับก็เป็นเมาส์ที่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาครับซึ่งหนักประมาณ59 กรัมครับผมจะขอรีวิวตัว Viper Mini ก่อนนะครับเป็นเมาส์ระบบ Optical นะครับแล้วก็เซนเซอร์โมเดลเป็น PixArt 3359 ครับซึ่งก็เป็น เซนเซอร์ที่โอเคเลยทีเดียวครับไม่มีการหลอนให้เห็นนะครับ แล้วก็ DPI สูงสุดอยู่ที่ 8,500 ครับแล้วก็ไฟ RGB ครับโชว์2โซนนะครับนั่นก็คือตรงโลโก้นะครับแล้วก็ข้างล่างตัวเมาส์นะครับซึ่งเวลาเราวางเมาส์กับแผ่นรองเมาส์ครับจะเห็นเป็นไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะสวยเลยทีเดียวฮะซึ่งเจ้าเมาส์ตัวนี้ครับมันมีขนาดที่ผมคิดว่าค่อนข้างเล็กนะครับส่วนตัวผมแล้ว ก็จับมันจะค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือครับแต่ส่วนตัวแล้วผมอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปสำหรับผมนะครับด้านล่างครับเป็นฟีดเมาส์ขนาดใหญ่2จุดนะครับซึ่งก็ลื่นครับ ส่วนสวิตช์ครับเขาใช้เป็นสวิตช์ optical ที่ทาง Razer พัฒนานะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะเบิ้ลยากมากนะครับแล้วก็นี่เป็นเสียงคลิกซ้ายครับ คลิกขวาครับ ซึ่งมันจะความรู้สึกส่วนตัวนะครับมันค่อนข้างเป็นสวิตช์ที่นุ่มๆนะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับคือคลิกแล้วมันสบายนิ้วครับส่วนนี้เป็น scroll wheel นะครับ เป็น scroll wheel ที่เงียบครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบ scroll wheel เงียบๆอยู่แล้วครับส่วนเรื่องของสายเคเบิลครับเป็นเคเบิลที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับไอ้ตรงเนี้ยครับมันจะลากพื้นนะครับเพราะว่าเวลาออกจากตัวเมาส์เสร็จตรงเนี้ยมันจะสีกับพื้นนิดนึงนะครับจากการที่ลองใช้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับมันมีความที่แบบสะบัดเวลาสะบัดเนี้ยสายเมาส์อ่ะสายเคเบิลมันก็ไม่ได้มากวนตัวเมาส์มากนะครับ ส่วนเรื่องพื้นผิวครับ เจ้า Viper Mini เนี่ยเป็นพื้นผิวแบบด้านนะครับ แล้วก็สังเกตดีๆจะเห็นว่าพื้นผิวมันค่อนข้างที่จะสักๆนะครับ เหมือนเขาใส่ความขรุขระไว้ที่ตัวเมาส์ครับ แล้วก็เวลาเราจับเนี่ยมันก็จะติดมือเรามากขึ้นนะครับ เวลาคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่มันเป็นรูปทรงสมมาตรนะครับทำให้มันรองรับการจับทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น palm เป็น fingertip หรือเป็น claw นะครับ ก็จับถนัดเลยทีเดียวครับ นี่อย่างมือผมใหญ่ๆนะครับ นิ้วโป้งมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ เวลาเราจับล็อกกับตัวเมาส์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวคลิกซ้ายคลิกขวาครับ มันจะมีความเข้ากับนิ้วเราครับ เวลาวางนิ้วเสร็จเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะล็อกนิ้วเราครับ ซึ่งนี่เป็นข้อดีของการออกแบบของตระกูล Viper นะครับ แล้วก็การประกอบครับ สมคำล่ำลือของ Razer นะครับ เป็นเมาส์ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างคงทนนะครับ แล้วก็คุณภาพดีครับ วัสดุดี ปุ่มแน่นนะครับ ไม่มีอาการกอกแก๊กอะไรเลยนะครับ ดูแล้วเป็นเมาส์ที่คงทนครับ ตรงนี้ครับเป็นปุ่มปรับ DPI นะครับ ซึ่งเวลากดไปเนี่ยสามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับ ซึ่งเซตผ่านโปรแกรม Razer Synapse ครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของเจ้า Razer Synapse นะครับ พอเราเสียบเมาส์เราไปแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ว่าจะให้ปุ่มไหนเป็นค่าอะไรนะครับ คลิกแท็บ Performance ครับ ก็จะเป็นการปรับ DPI ครับ ทั้ง 5 ลำดับนะครับ ซึ่งสามารถเซตได้ว่าจะให้มันปรับได้กี่ลำดับนะครับ ถ้ากด 1 ครั้งก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับ อย่างผมใช้ที่ 800 ก็จะล็อกค่านี้ไว้นะครับ Polling Rate ครับ ปรับได้ 3 ค่าครับ ก็ปรับ 1,000 นะครับ ส่วนเรื่องแสงครับ สามารถปรับความสว่างความเข้มนะครับ ซึ่งก็จะแสดง 2 จุดนะครับ ตรงโลโก้นะครับ แล้วก็ตรงใต้ตัวเมาส์นะครับ แล้วก็นี่ครับจะให้แสงไฟเนี่ยดับเมื่อไหร่นะครับ ว่าจะผ่านเซตเป็นผ่านเวลากี่นาทีแล้วดับอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเมื่อจอดับแสงก็จะดับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนเรื่องเอฟเฟกต์ไฟครับ ปรับได้ประมาณ 5 เอฟเฟกต์นะครับ มีแบบกระพริบนะครับ แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าแบบคงที่ไว้ครับ ก็เลือกได้ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ และนี่ก็เป็นหัวข้อ calibration นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกแผ่นรองเมาส์ที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นของยี่ห้อ Razer ทั้งหมดเลยนะครับ พอเลือกเสร็จเนี่ยมันก็ feel ก็จะประมาณว่ามันจะทำให้เมาส์เราเนี่ยอ่านค่ากับแผ่นรองเมาส์ที่เลือกได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเลือกมามันก็ยังไม่ได้ต่างอะไรมากกับเมื่อไม่ได้ calibrate นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็นี่ครับแผ่นรองเมาส์ Razer Acari นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์แบบแข็งนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแรกที่ผมเพิ่งเคยใช้นะครับ แล้วก็นี่เป็นขนาดของแผ่นรองเมาส์ Acari นะครับ อันนี้เป็น Viper Mini นะครับ มันก็ยังเหลือพื้นที่ในการวาดเมาส์อีกเยอะครับ ซึ่งก็ส่วนตัวเราคิดว่ามันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เหลือเฟือครับ แผ่นรองเมาส์มันเป็นแบบแข็งนะครับ แต่มันก็สามารถงอได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พื้นผิวมันจะค่อนข้างที่จะสะท้อนแสงครับ มันเหมือนมีเม็ด bead เล็กๆนะครับ ซึ่งไอเม็ดเนี่ยครับเขาเรียกว่า nano bead นะครับ เขาบอกว่ามันมีคุณสมบัติในการลดการสะสมของสารยึดเกาะครับ เช่นน้ำมันผิวตามธรรมชาติครับ หรือว่าพวกฝุ่นละอองอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเวลาเหงื่อเราออกเนี่ยหรือว่ามีฝุ่นมาเกาะเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดกับแผ่นนี้ครับ มันจะลื่นๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ด้านหลังครับมันเป็นยางนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างฝืดเลยทีเดียวครับ อันนี้โต๊ะผมเป็นโต๊ะไม้นะครับ แล้วก็จะลองเลื่อนดู เนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะหนึบติดกับโต๊ะนะครับ ไม่ได้เลื่อนตามมือที่ผมดันเลยนะฮะ ก็หนึบเลยทีเดียวครับ แล้วก็แผ่นครับมันค่อนข้างมีความบางครับ เขาบอกว่าหนาประมาณ 1.95 มิลลิเมตรครับ บางมากนะครับ โดยส่วนตัวแล้วแผ่นรองเมาส์เนี่ยครับ มันจะค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมได้ลองใช้ลองเล่นแล้วมันจะ ลื่นเลยทีเดียวครับ มันเพิ่มความลื่นกว่าแบบผ้าอีกนะครับ แล้วก็เวลาเราสะบัดอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างมีเสียงดังนะฮะ เพราะว่ามันเสียดสีนะครับ แล้วก็จากการที่ได้ไป test กับเกม valorant นะครับ โหมด Deathmatch ประมาณ 1 ตานะครับ คือใช้คู่กันนะครับ มันค่อนข้างที่จะลื่นมากๆนะครับ เนื่องจากตัว Viper เนี่ย mini เนี่ยมันมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็บวกกับแผ่นรองที่มันลื่นมากนะครับ คือมันจะค่อนข้างที่จะคุมเป้ายากนะครับ แล้วก็ปกติผมใช้แผ่นรองเมาส์ผ้าครับ มันก็จะมีความที่จะฝืดกว่านี้นะครับ มันจะสามารถเบรกเราได้ดีกว่านะครับ เวลาเล็งหรือว่าเลื่อนเป้าอะไรเงี้ยครับ มันจะเบรกได้ง่ายกว่าแบบลื่นนะครับ ซึ่งถ้าใครเพิ่งลองใช้นะครับ ก็อาจจะต้องปรับตัวพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็งแล้วก็เบรกยากครับ เวลาเราเปลี่ยนเป้าอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกันครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของเจ้าสองตัวนะครับ เริ่มจาก Viper Mini ก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นเมาส์ที่มีน้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็มันทำให้เราสามารถตวัดได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็ควบคุมเมาส์ได้ง่ายครับ เนื่องจากมันเป็นเมาส์น้ำหนักเบาพอสมควรนะครับ รูปทรงที่เขาออกแบบค่อนข้างดีครับ ออกแบบมาสามารถรองรับการจับทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ราคาครับ เมาส์ตัวนี้มีราคาป้ายประมาณ 1,300 บาทนะครับ ซึ่งนี่เป็นราคาจาก Razer Official Store ใน Shopee นะครับ ซึ่งผมก็เหมือนได้ส่วนลดหรือว่าช่วงนั้นเขาลดก็ไม่รู้นะฮะ
Five kills remaining.
ได้มาในราคา 990 บาทนะครับ เมาส์ราคาไม่ถึงพันเนี่ย แต่คุณภาพเจ๋งประมาณเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคมากนะครับ ส่วนข้อเสียครับ อย่างแรกเลยคือเมาส์ตัวเนี้ยมันไม่มีสัญญาณการเปลี่ยน DPI ของเรานะครับ เช่น เวลาเรากดเนี่ยมันไม่มีอะไรแจ้งว่าเอ้ยเมาส์มันเปลี่ยน DPI แล้วนะ หรือว่า DPI ที่เรากดไปเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือ อาศัยการเดานะครับ ซึ่งเวลากดไปเราก็ต้องมาตวัดเมาส์ดูว่าเอ้ยมันเร็วขึ้นหรือว่ามันยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องขนาดครับคำว่า Viper Mini ครับมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเมาส์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งถ้าคนมือใหญ่ๆเนี่ยก็เวลาจับก็อาจจะล้นตัวเมาส์ไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยการปรับตัวสักนิดนึงนะครับ ส่วนแผ่นรองเมาส์ Acari ครับ อย่างแรกเลยข้อดีของมันคือเป็นแผ่นรองที่ลื่นมากๆนะครับ เนื่องจากพื้นผิวมันเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเม็ดเม็ดกลมๆนะครับ เรียงๆต่อกันนะครับ มันเหมือนเราเลื่อนเมาส์บนลูกแก้วครับ พื้นผิวมันจะเป็นโค้งๆเม็ดๆนะครับ เรียงๆต่อกันนะครับ ซึ่งมันทำให้แผ่นรองเนี่ยลื่นมากเลยนะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับ มันมีความบางมากๆนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบแผ่นรองเมาส์หนาๆครับ ก็มันเหมือนเรากำลัง สะบัดเมาส์บนโต๊ะคอมของเราเลยนะครับ มันไม่มีอะไรนูนๆขึ้นมานะฮะ แล้วก็มันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่สวยมากครับ เป็นสีเทาๆนะครับ เทาเข้ม แล้วก็มีโลโก้ Razer อยู่มุมขวาบนนะครับ คือถ้าวางบนโต๊ะดำๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็ข้อเสียครับ ส่วนตัวแล้วจากที่ทดลองใช้มานะครับ ผมเหงื่อออกง่ายใช่ไหมฮะ แล้วเวลาเหงื่อออกเนี่ย มันก็ไปโดนแผ่นรองเมาส์เนี่ย มันทำให้เราเลื่อนเป้าได้ผิดพลาดมากขึ้นนะครับ มันจะมีความเหนียวครับ มีการ ขยับเป้ายากนะครับ มันจะไม่เหมือนตอนที่มือเราแห้งๆครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ราคาครับ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาเต็มมันประมาณ 2,200 บาทครับ ซึ่งผมก็ได้ส่วนลดมานิดหน่อยนะครับ ก็ แผ่นรองเมาส์ที่ราคา 2,000 เนี่ย คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แพงเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่ามันจะคุ้มกับความเสี่ยงที่จะลองไหมนะฮะ ก็นี่เป็นรีวิวของทั้ง2ตัวนี้ครับ Viper Mini แล้วก็ Razer Acari นะครับ ซึ่งก็เป็นการจับคู่ที่ค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาในการเล่นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างที่จะสร้างความลื่นนะครับ แล้วก็ เล็งอาจจะ ล็อกเป้ายากไปนิดนึงนะครับ แต่มันก็มีความสวยงามครับ เพราะว่าแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่สวยมากนะครับ แล้วก็เจ้า Razer Viper Mini เนี่ยก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับสำหรับผมครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ติดตามรีวิวตัวหน้านะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวครับ ขอบคุณครับ
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.